เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะวันนี้เดี๋ยวได้แบบที่แบบสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า แบบของครูลีน่าจะสวยไหมนะสวยไหมวันนี้ก็ครูลีน่าทำหลอดบีบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นหัวกลมนะแล้วก็มีอันนี้ไม่มีหัวจะเป็นเส้นขาวๆนะคะแล้ววันนี้เราจะบีบดอกมะลิกันด้วยเบอร์หัวบีบ101และ102นะคะ101และ102ก็จะเป็นแบบนี้นะ หัวเราอ่ะมันจะเหมือนหัวดอกกุหลาบเข้าใจไหมคะจะเหมือนหัวของดอกกุหลาบเลยแต่ว่าหัวเขาจะแคบกว่าดอกกุหลาบเพราะว่ากีบของดอกมะลิเนี่ยเขาจะกีบเขาจะเล็กกว่านะคะกีบเขาจะเล็กกว่าดอกเหมือนกันดอกกุหลาบเราจะใช้103และ104ถูกไหมแต่ดอกมะลิเราจะใช้101และ102นะคะที่เหลือจากนั้นมันก็จะเป็นหัวของใบไม้ นะหัวใบไม้เนี่ยมันก็จะมี2ระดับครูลีน่าจะใช้ใบไม้ที่สลับสีกันด้วยนะสลับสีกัน2สีหัวหนึ่งจะเข้มเป็นสีเขียวเข้มและอีกหัวหนึ่งจะเป็นหัวใบไม้เล็กซึ่งเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะแล้วเราก็จะมีเส้นมันมีโทนสีเขียว3ระดับนะคะโทนสีเขียว3ระดับวันนี้แล้วก็มีเหลืองมาแจมเข้าใจไหมนี่แหละโทนสีก็จะประมาณนี้นะคะ เราทำหลอดบีบแล้วมันก็ไม่ยากแล้วทีนี้มันก็หยิบมาบีบเท่านั้นเองถูกไหมมันจะช้าตรงที่ว่าเราจะทำหลอดบีบยังไง เราต้องไปผสมสีให้ได้ก่อนถูกปะคะ <laughs> วันนี้ครูลีน่าจะมีคัพเค้กแบบนี้นะคะก็อาจจะมีผสมนิดนึงเป็น ช็อกโกแลตนะพอดีเรามีตัวเค้กช็อกโกแลตอยู่แล้วเราก็เลยจะเอามาใช้นะ วันนี้เราจะทำเป็นสีฟ้านะคะหัวบีบเป็นหัวนี้นะเห็นไหม หัวแฉกๆแบบนี้นะคะโอเคป่ะเราจะมาดูนะคะเราจะไม่บีบสูงนะเราจะบีบต่ำๆนิดนึงเราจะไม่บีบ ครีมเยอะนะคะ เห็นไหมคะแค่นี้พอแค่นี้พอ ดูนะคะนี่คือการบีบ อันนี้คือบีบครีมง่ายๆเห็นไหมคะก็แค่วนไปวนมาเนาะ แค่นี้ค่ะเราไม่เอาสูงมาก เห็นไหม เราจะใช้โทนสีฟ้าด้านล่างนะคะ เป็นโทนสีฟ้า ไม่ต้องบีบสูงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวดอกมะลิเราสูงเกินก็ไม่สวยนะ ครูลีน่าว่าสูงเกินไม่สวยนะคะ ใครสนใจคัพเค้กสายหวานมาได้เลยครูลีน่าถนัดดอกไม้มากนะคะ ได้ดอกกุหลาบด้วยนะคะคอร์สเนี้ยแล้วก็ คุณได้สูตรบัตเตอร์ครีมไปแล้วก็วิธีการทำบัตเตอร์ครีมอย่างละเอียดนะคะครูจะสอนเข้าไปในคอร์สด้วยคัพเค้กสายหวานก็จะคือจะได้ลายของเค้กถ้วย คัพเค้กได้ลายแล้วก็ได้ตัวเค้ก ได้สอนเรื่องตัวเค้กถ้วยด้วยนะคะแล้วก็บัตเตอร์ครีมแล้วก็ลายด้วยได้ลายด้วยก็คือเรียนจบคอร์สอะคุณสามารถที่จะไปทำคัพเค้กอะขายได้เลยเข้าใจไหมทำคัพเค้กแล้วก็สร้างเงินได้เลยนะคะมันจะรวมอยู่ในเซตนี้เลยเราจะไม่ได้แบบสอนบัตเตอร์ครีมอะไรแบบอย่างเดียวอะไรงั้นนะ แต่ว่าเราจะสอนเนี่ยให้มันครอบคลุมกับคอร์สที่แบบว่าคุณมาโรงเรียนแล้วเนี่ยให้คุณสามารถเนี่ยเอาไปทำต่อได้เลยให้มันจบอยู่ในคอร์สเดียวกันนะคะมาเรียนคัพเค้กคุณก็จะได้คัพเค้กไปขายหรือว่าไปทำกินเอาไปทำขายเอาไปสร้างเงินได้เลยไปรับออเดอร์ได้เลยนะคะ แล้วเนี่ยเราก็จะสอนเรื่องการบีบลายเส้น แล้วก็แค่บีบดอกกุหลาบกับบัตเตอร์ครีมคุณก็คุ้มมากๆนะคะคุ้มมากๆแล้วนะได้ลายดอกกุหลาบนะถ้าครูไปแยกสอนลายดอกกุหลาบต่างหากนะคะลายดอกกุหลาบนี้แพงนะแพงนะแล้วก็สร้างรายได้แบบได้เยอะทีเดียวได้เยอะทีเดียวนะคะแค่มีทำดอกกุหลาบได้ลายเดียวเนี่ยเพื่อนก็สามารถที่จะทำได้แบบว่าโหแบบเค้กแบบ เยอะมาก ทีนี้เราจะเอาตัวนี้เป็นฐานนิดนึงให้เขาได้ดอกมะลิ ของจะไม่ครบเนอะอ๋อ อันนี้จะเป็นหัวบีบที่101นะคะ เราจะบีบดอกมะลิแล้วนะ ดูนะคะดอกมะลินะ เราก็เราจะทำแกนด้านในก่อนนะคะเห็นไหมว่า ความสูงของเขากลีบของเขาจะเล็กนิดเดียวไม่เหมือนดอกกุหลาบนะคะ ทีนี้ก็เป็นแบบนี้ เราก็จะบีบด้านในเหมือนกุหลาบนั่นแหละแต่ว่ากลีบเขาจะเล็กกว่าแค่นั้นเองนะคะ นี่ ก็จะซ้อนๆกันออกมานะคะซ้อนๆกันออกมา เห็นไหม อันนี้ดอกใน เดี๋ยวคุยน่าจะเอาเป็นกลีบนอกกลีบนอกเขาก็จะแบบว่า ใหญ่นิดนึงนะคะ เราก็เปลี่ยนหัว บานๆบานๆนะคะเอาดอกบานๆนิดนึง เหมือนไม่เหมือนเราก็มองให้เหมือนนะจินตนาการนิดนึง นะจินตนาการนิดนึงนะคะว่าดอกมะลิเหมือนไหมเหมือนไหมทุกคนเหมือนไหม คล้ายๆดอกกุหลาบนะคะ แสงมันจ้าเนอะอ่ะประมาณนี้ <laughs> เราก็ตัดค่ะเห็นไหมวิธีการเด็ดดอกไม้เด็ดจากฐานมาวาง อ่ะวางถ้วยไหนก็ได้วางที่แบบว่าให้เขาอยู่ริมๆนะคะไม่ต้องไปกึ่งกลางเอาริมๆเอาริมๆ ทีนี้อ่ะ ด้านในนะคะเราก็จะเป็นกลีบเล็ก101แต่ด้านนอกเราจะเป็น102นะคะ เนี่ยค่ะยากตรงหมุนตรงเนี้ยเพื่อนๆไปหัดหมุนนะคะเนี่ยหัดหมุนตรงเนี้ยการล่มอ่ะเวลาที่เราทำดอกกุหลาบอ่ะเราต้องหมุนแบบนี้ให้ได้นี่เห็นไหม หมุนอย่างเงี้ยหัดหมุนหัดหมุน <laughs> ใครที่จะมาเรียนกับครูนะคะลองฝึกอยู่ที่บ้านดูก็ได้นะเอาไหมลองฝึกดูแล้วเดี๋ยวใครที่มานะคะคุณจะได้ฝึกตรงนี้คุณจะได้เรียนตรงนี้ด้วยการฝึกดอกมะลิดอกกุหลาบ ให้ลงมือเลยให้ลงมือเลยนะคะ ครูก็สายตายาวด้วยมองใกล้ๆบอกว่าไม่ค่อยจะชัด <laughs> แล้วรอบนอกเราก็เปลี่ยนหัวนิดนึงให้เขาบานออกมานะคะ ให้เขาบานออกมาเป็น เบอร์102 102มะลิเขาก็จะซ้อนๆกันออกมานะคะ เห็นไหม เวลาตัดก็หมุนแป้นนิดนึงเนี่ยเราก็จะหมุนแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมแล้วก็ดึงออกมา เขาก็จะมีฐานข้างล่างนิดนึง เราก็เอาดอกใหญ่ เราจะวางแบบว่าเราจะวางแบบด้านข้างนะไม่วางตรงๆวางตรงๆไม่สวย วางตรงไม่สวย แล้วทีนี้เรามีดอกในหนึ่งถ้วยอ่ะเราต้องดูว่า ถ้าเรามีดอกใหญ่แล้วก็อีกดอกหนึ่งก็จะต้องลดหลั่นกันลงมานะคะอีกดอกหนึ่งจะต้องลดกันลงมาไม่ใช่ดอกใหญ่ก็ใหญ่หมดเลยอะไรเงี้ยก็ไม่สวยก็ไม่สวยนะคะไม่สวยนะ ดูให้จบนะคะตอนแรกก็จะยังแบบยังไม่สวยนะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งให้หน้าเขาเต็มก่อนนะคะ ให้หน้าของ ดอกไม้เนี่ยเต็มถ้วยก่อนแล้วเดี๋ยวจะสวยเอง อ่ะสวยแค่ไหนคุยหน้าก็ไม่รู้นะ ลองดูกัน ลองดูกันนะคะ <laughs> คอมเมนต์มาได้ค่ะคอมเมนต์มาว่าให้คอมเมนต์มาได้ ดอกมะลิก็สวยนะเนี่ยแค่นี้ก็เริ่มสวยแล้วเห็นไหม เป็นไอเดียนะคะใครที่แบบว่ายังไม่มีไอเดียนะคะเอาไอเดียนี้ไปใช้ เห็นไหมถ้าเราบีบดอกกุหลาบได้หนึ่งอย่างอ่ะแล้วดอกมะลิอ่ะมันก็จะตามมาเอง ดอกมะลิมันก็จะตามมาเองแค่ว่าเราเปลี่ยนมุมนิดนึงนะคะเปลี่ยนมุมแล้วก็เปลี่ยนขนาดของหัวนิดนึงมันก็จะกลายมาเป็นดอกมะลิแล้ว นะ อันนี้ครูจะบีบดอกเล็ก นะบีบดอกเล็กนะคะ ยังไงคะ ดูกันแล้วเป็นไงคะ เป็นอย่างไรคะเห็นไหม คัพเค้กเราก็จะมีเล็กมีใหญ่ เขาจะดูอ่อนช้อยขึ้น ถ้าเกิดมันใหญ่มันใหญ่เลย ใหญ่กับใหญ่ไม่มีลดหลั่นกันเลยมันไม่สวยนะคะ ทำเค้กคัพเค้กนะคะดอกมะลิให้เพื่อนๆดูกันนะ เป็นดอกเล็กๆน้อยๆกลีบดอกไม้จะถี่กว่า ก็คือเวลาที่เราทำ เลียนแบบเดี๋ยวบีบดอกอื่นนะคะ วันนี้เราก็จะมีใบ เราจะมีบีบดอกตูมดอกตูมเป็นสีเหลืองนะคะ เอาใกล้ๆกันนี้ เวลาที่เราบีบดอกไม้นะให้เราบีบแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยเห็นไหม เวลาที่เราให้สีอ่ะสีเขาก็จะต้องแบบว่ากลมกลืนกันด้วยนะ อย่าเอาสีที่แบบว่ามันไม่เข้าทีมไม่เข้าเซต มาใส่นะคะมันจะทำให้เค้กเราดูไม่สวยเนาะ เราก็จะแจมด้วยสีเหลืองลงไป เห็นไหม ใส่ดอกเล็กดอกน้อยลงไปนะคะ อันนี้คือหลอดสีขาว เราจะจิ้มไปบนยอดของ ดอกตูมนะคะสีเหลืองๆเนี่ยเราจะจิ้มลงไป เหมือนเกสรนะคะเหมือนเกสรนะ ใส่ใบนะคะต่อไปเป็นใบ นะคะใส่ลงไปบีบไปจึ๊ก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 นี่ เห็นไหม ทีนี้ตอนที่ผสมสีนะครูลีน่าก็จินตนาการ ไปว่า ใบของดอกมะลิเขาสีไหนนะ เขาไม่ได้สีเขียวอ่อนถูกไหมใบของดอกมะลิเขาจะออกสีเขียวเข้มๆเห็นปะ ออกสีเขียวเข้มเพราะฉะนั้นเราก็ผสมสีให้มันใกล้กับความจริงใกล้กับความจริง มันก็จะออกมาสวยเองนะคะ เริ่มสวยยังเริ่มสวยยังคะ เริ่มสวยหรือยัง เห็นไหม ใส่ใบได้ใบแล้วนะได้ใบแล้วนะคะ <laughs> อันนี้คือใบหนึ่งสีคุยน่าจะมีใบอีกหนึ่งสี เริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้วเห็นไหม ใส่ใบค่ะตอนนี้ใส่ใบก่อน ใส่สีเหลืองลงไปได้อีกเห็นไหม เรามีดอกตูมที่ใหญ่แล้วเราก็บีบดอกตูมสีเหลืองเนี่ยเรามีดอกใหญ่แล้วใช่ไหมเราก็บีบดอกเล็กแจมเข้าไป นะคะแจมเข้าไปได้อีก ทีนี้มันก็มีสีขาวอีกใช่ไหมเราก็ใช้สีขาวนี้แหละค่ะบีบจุดๆลงไป จุดบนยอดก็ได้ เนอะจุดบนยอดก็ได้ แล้วก็จุดที่พื้นนะคะจุดที่พื้นเป็นดอกแบบว่า ทำให้เขาเป็นดอกไม้ที่แบบว่าดอกเล็กๆอ่ะดอกเล็กๆอ่ะเข้าใจไหม แจมสวยๆดีนะคะดอกเล็กแจม เนี่ยค่ะไม่มีสวยดูเรียบหรูไหม ให้แม่ได้แล้วเห็นไหมคะ คัพเค้กดอกมะลิชัดไหม อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะมีการโรยแบบเงินเงินทองทองแปะลงไปด้วยนะคะ เราต้องทำให้แบบเต็มยศเข้าใจปะ <laughs> นี่ใบเรายังใส่ไม่หมดนะคุยน่าจะใส่ใบเล็กลงไปด้วย นะคะใบเล็กแจมลงไปด้วยเขาจะได้อีกสีหนึ่งเขาจะได้อีกสีหนึ่งซึ่งมันเป็นใบที่แบบเหลือบสีกัน อันนี้คือความละเอียดของลายนะคะ ความละเอียดของลายเขาจะมียิ่งสีเขาอ่อนช้อยขึ้นไปละเอียดขึ้นไปมาเขาจะยิ่งสวยขึ้นนะคะยิ่งสวยขึ้น อย่างใบเนี่ยแทนที่เราจะทำสีเดียวใช่ไหมเราก็เพิ่มไปอีกสักสีหนึ่งนี่ลายมันก็จะเป็นธีมนี้เห็นไหมฟ้าเหลืองขาว มันก็จะสลับสีกันแล้ว นี่เห็นไหมเนี่ย แล้วเดี๋ยวนะเราจะมีนี่ค่ะมีสีเงินสีทองนี่เพื่อจะช่วยให้เค้กของเราดูหรูขึ้นดูหรูขึ้นนั่นเอง เราจะใช้ เม็ดเงินก่อนนะคะเม็ดสีเงินนี้ โปรยลงไป บนดอกกุหลาบก็ได้อยู่ในกลุ่มนี่พอใส่เม็ดลงไปนะเขาจะเกิดประกายขึ้นเขาจะมีประกายขึ้นมา อย่างนี่ครูลีน่ายังใช้หัวไม่จบนะยังเหลืออีกหนึ่งหัวนะคะ นี่อีกหนึ่งหัวคืออะไรรู้ไหมเพื่อนนี่คือเป็นเส้นสีเขียวเป็นเส้นสีเขียวที่เราแบบอันนี้คือมันจะให้รายละเอียดไปอีกหนึ่งอย่างรายละเอียดเค้กเนี่ยให้ดูอ่อนช้อยลงมาอีกให้ดูอ่อนช้อยลงมาอีกโดยการเพิ่มเส้น เล็กๆเราจะทำเป็นแบบว่าบีบเป็นขดๆนะคะบีบขดๆแล้วก็ให้เขาแหลมๆออกมา เวลาที่เราบีบเส้นให้เค้กเขาดูอ่อนช้อยนะเราก็จิ้มลงไปที่ ใต้ฐานดอกก็ได้ใต้ฐานดอกแล้วเราก็บีบไปบีบแล้วก็บีบแรงๆอะค่ะแล้วก็ลากกระชากมือออกมาเห็นไหม เขาก็จะมีแบบแหลมๆออกมาแบบเนี้ยเค้กมันจะดูอ่อนช้อยขึ้นมานะคะ เห็นไหม เนี่ย จะมีแหลมๆอะไรโผล่มาด้วย เนี่ยค่ะ อันนี้ครูก็ตัดไอ้นี่ไปเยอะตัดใหญ่ไปถ้าเล็กๆนะมันจะออกมาสวยเส้นจะสวยกว่านี้ นะคะ บีบขดๆอะค่ะบีบขดๆแล้วก็กองไว้อย่างเงี้ย คือเพิ่มรายละเอียดให้เค้กเข้าไปอีก เห็นไหม เค้กก็จะดูอ่อนช้อยลงมาอีกนิดนึง สวยไหมคะ สวยไหม ได้อีกได้อีกเดี๋ยวคุยน่าจะให้แบบว่าให้มันให้แบบว่าดูดีขึ้นไปอีกดูดีขึ้นไปอีกเราจะใส่ทองลงไปนะคะแปะไปแปะไปโหเวลาให้แม่นะคะเป็นไงคะมีเงินมีทองมีเงินมีทองมีดอกมะลิดีไหมดีไหมคะ ดูดีมากเลยเห็นไหมเราใส่ทองลงไปด้วยบนดอก คัพเค้กดอกมะลิของเราวันนี้ ทองนี้เขาทำให้แบบว่าดูมีค่าแล้วดูดีขึ้นมาเยอะ ดูสวยดูไฮโซเห็นไหม คัพเค้กดอกมะลิวันแม่ นี่ค่ะ เห็นไหม มีทองด้วย มีแปะทองด้วยนะคะ เห็นปะ เห็นไหม มา บัตเตอร์ครีมค่ะ ใครที่ยังทำบัตเตอร์ครีมไม่ได้ไปทำนะเห็นไหมว่าบัตเตอร์ครีมมีมูลค่าไหมคะ บัตเตอร์ครีมทำอะไรได้เยอะไหมคะ สวยเหมือนครูเลยค่ะ <laughs> เห็นไหมว่าครูบีบ9ถ้วยอ่ะเรามาดูว่าอยู่ในกล่องเราจะสวยไหม ชอบใส่กล่องให้ดู <laughs> สวยไหม อยู่ในกล่องแล้วพร้อมขาย พร้อมส่งพร้อมให้ เนี่ย คัพเค้กดอกมะลิคัพเค้กดอกมะลิ สวยหวาน ไม่หวานวันนี้อุ้ย อ่ะ แบบนี้เลย เห็นไหมเห็นไหมเป็นไงเอ่ยคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็ แชร์ด้วยนะคะแชร์ด้วยนะเอาให้ดูกันชัดๆเอา <laughs> ให้ดูชัดๆชัดไหม จบแล้ว คัพเค้กเราจบแล้ว อันนี้คือลายดอกมะลินะคะแล้วเกิดใครสนใจนะคะอยากเรียนคัพเค้กคอร์สคัพเค้กสายหวานก็มาเรียนสดได้นะคะว่าถ้าใครสนใจจะมาเรียนก็มาเรียน คู่กันได้เลยชอบพิมพ์ว่าชอบเร็วใครชอบพิมพ์ว่าชอบให้ครูลีน่าหน่อยสิเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะวันนี้มาอย่างการทำเนี่ยครูก็บีบเหมือนในคอร์สอ่ะครูก็บีบแบบเนี้ยเหมือนกันแต่ว่ามันจะต่างกับคนที่ลงเรียนตรงที่ว่าคนที่ลงเรียนหรือว่ามาเรียนสดเนี่ยเขาจะได้มาลงมือทำแล้วก็ได้มาเห็นกับตาได้มาเห็นกับของจริงจากคนที่แบบดูผ่านหน้ากล้องถูกไหมมันจะเห็นอะไรรายละเอียดอ่ะมันไม่เท่ากับมาเรียนนะคะ